2ผลปีศาจที่อาจารย์โอดะเลือกและเปิดเผยอีกหนึ่งพันธมิตรของไคโดที่เขาพยายามผลักดันให้ไคโดไปถึงบัลลังก์ราชาโจรสลัดสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับเรามีข้อมูลความลับต่างๆที่ถูกเปิดเผยใน SBS เล่มที่ 111 มาเปิดเผยให้เพื่อนๆทุกคนได้รับรู้กันครับข้อมูลลับหรือเรื่องราวปริศนาต่างๆที่เพิ่งถูกเปิดเผยออกมาจะมีอะไรบ้างมารับชมไปพร้อมกันเลยก่อนอื่นครับขอพูดถึงเรื่องราวของคลอสกิลก่อนเลยครับก็นับว่าเป็นปริศนากันพอสมควรใช่ไหมครับว่าคลอสกิลเนี่ยมึงเอาเงินมาจากไหนนะ มีเงินไปจ่ายค่าหัวให้กับพวกทหารเรือมากมายมหาศาลระดับหลายร้อยล้านระดับหลายพันล้านจริงๆอย่างนั้นหรือนะก็มีคนเขียน SBS ไปถามอาจารย์โอดานะครับว่าเขาเองเนี่ยไม่รู้ว่าคลอสกิลเนี่ยมันทำงานอะไรนะคลอสกิลเนี่ยมันเอาเงินมาจากไหนกันแน่นะไอ้เจ้าคลอสกิลเนี่ยมันเป็นบริษัทอะไรทำธุรกิจอะไรแล้วกับสิ่งที่คลอสกิลทำเนี่ยมันมีกำไรมากมายขนาดนั้นเลยหรือถึงสามารถที่จะมีเงินจำนวนมากไปจ่ายเงินรางวัลให้กับคนที่ฆ่าทหารเรือได้นะเพราะถ้าเกิดว่าพวกเขาไม่มีเงินหรือไม่สามารถทำกำไรจากงานพวกเขาได้จริงๆพวกเขาเนี่ยถึงขั้นล้มละลายได้เลยนะก็เรียกได้ว่าคำถามจากแฟนคลับชาวญี่ปุ่นก็เป็นคำถามเดียวกับที่แฟนๆทั่วโลกสงสัยไม่ต่างกันหรอกครับว่าไอแหล่งที่มาของเงินทุนคลอสกิลเนี่ย มันมีที่มาที่ไปยังไงนะโดยอาจารย์โอดาก็บอกว่าการมีอยู่ของคลอสกิลเนี่ยทำให้พวกเหล่าทหารเรือนั้นประสบปัญหาอย่างมากพวกเหล่าทหารเรือนั้นเนี่ยต้องใช้ชีวิตอย่างหวาดกลัวโดยที่ไม่รู้ว่าจะเป็นเป้าหมายของใครที่ไหนเมื่อไหร่ทำให้ขวัญและกำลังใจของพวกทหารเรือนั้นเนี่ยลดลงไปมากและเมื่อการเคลื่อนไหวของเหล่าทหารเรือนั้นทำได้ช้าลงทำงานไปหวาดกลัวไปมันจะทำให้พวกเหล่าองค์กรมืดเหล่าองค์กรแห่งโลกใต้ดินเนี่ยจะสามารถดำเนินการดำเนินธุรกิจของพวกเขาเองได้ง่ายขึ้นถึงแม้ว่าคอสกิลนั้นจะปรากฏตัวออกมาต่อหน้าสาธารณชนแต่แท้จริงแล้วพวกองค์กรมืดพวกองค์กรใต้ดินนั่นแหละที่จ่ายเงินรางวัลพวกนี้ให้เพราะถ้าเกิดว่าพวกทหารเรือคนใดถูกฆ่าถูกสังหารไปนะโลกนั้นก็จะเกิดความหวาดกลัวและพวกคนที่ได้รับผลประโยชน์ก็คือพวกเราองค์กรใต้ดินนั่นเองคนพวกนี้เนี่ยจะสามารถสร้างเงินแล้วก็ทำกำไรได้ไม่น้อยเลยล่ะถ้าโลกตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ส่วนทางด้านธุรกิจที่พวกคลอสกิลสามารถสร้างเงินได้เนี่ยถามว่ามีไหมก็มีเหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นพวกงานทหารรับจ้างงานรักษาความปลอดภัยงานค้าขายในโลกใต้ดินในตลาดมืดอะไรแบบนี้นะคำถามต่อมามีคนถามอาจารย์โอดาครับว่านี่อาจารย์โอดาถ้าอาจารย์เนี่ยสามารถกินผลปีศาจได้2ผลอาจารย์โอดาอยากจะกินผลปีศาจไหนบ้างล่ะถ้าเป็นผมนะผมอยากจะกินผลปีศาจล่องหนแล้วก็ผลปีศาจสายฟ้ายังไงล่ะผมเองก็มีความสงสัยนะว่าแล้วถ้าเป็นอาจารย์โอดาล่ะอาจารย์โอดาเนี่ยอยากจะกินผลไหนบ้างอาจารย์โอดาก็ตอบมานะครับผมมีการเล่นๆกับคนเขียนจดหมายนะ อาจารย์โอดาก็แบบว่าเหมือนกับจะเลือกไม่ถูกนะครับว่าโอ้โหเลือกผลปีศาจได้2ผลเลยเนี่ยจะเลือกอันไหนดีเนี่ยแล้วอาจารย์โอดาก็ตอบว่าเลือกผลปีศาจล่องหนละกันนะนั่นแหละผลปีศาจล่องหนเนี่ยยังไงก็ต้องกินอยู่แล้วส่วนผลปีศาจอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์โอดาอยากจะกินครับนั่นก็คือผลปีศาจวาร์ปนั่นเองครับ คือกินพลังโกงๆ2อย่างนะครับผมทั้งล่องหนแล้วก็พลังวาร์ปนะโดยอาจารย์โอดาบอกว่าอยากจะกินผลไม้ปีศาจ2อย่างนี้เนี่ยเพราะว่าต้องการจะเอาพลังนี้ไปช่วยเหลือผู้คนนั่นเองครับซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าช่วยเหลือจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าไอ้2พลังนี้เนี่ยมันเป็น2พลังที่สามารถถ้ำมองผู้หญิงได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวเชียวนะต่อมาครับข้อมูลที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับอดีต7เทพโจรสลัดฮานะฟูดะครับก็มีการยืนยันครับว่าฮานะฟูดะอดีต7เทพโจรสลัดที่พ่ายแพ้กับเอสคนนี้นั้นเขาเนี่ยเป็นพ่อของอุนติแล้วก็เพจวันนั่นเองครับประวัติฮานะฟูดะที่ถูกเปิดเผยใน SBS เล่มล่าสุดนี้มีการบอกไว้ว่าในฐานะโจรสลัดเนี่ยเขาเองก็เคยปะทะต่อสู้กับไคโดในอดีตแต่สุดท้ายเนี่ยทั้งสองคนก็ร่วมมือกันเพราะว่ามีเป้าหมายร่วมกันตัวฮานะฟูดะนั้นศรัทธาไคโดมากจึงได้ทำการฝากลูกๆของตัวเขาเองไว้กับไคโดแม้แต่งานอดิเรกของฮานะฟูดะที่ชอบเก็บสะสมผลปีศาจโซออนสายพันธุ์สัตว์ดึกดำบรรพ์นั้นเขาก็ทำไปเพื่อที่จะช่วยเหลือแล้วก็ส่งเสริมความแข็งแกร่งให้กับกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรนั่นเองฮานะฟูดะเป็นหนึ่งในคนจำนวนมากที่หลงไหลในความแข็งแกร่งของไคโดและเขาเองก็ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อช่วยให้ไคโดไปสู่บัลลังก์ของราชาโจรสลัดให้ได้แต่หลังจากที่ฮานะฟูดะพ่ายแพ้ให้กับเอสแล้วเขาเองก็ถูกขับไล่ออกจากการเป็นเจ็ดเทพโจรสลัด และเขานั้นก็ถูกโจรสลัดที่มีความแค้นต่อเขาฆ่าตายในระหว่างทางที่เขาเนี่ยกำลังจะเดินทางกลับไปหาลูกๆของเขาแม่งตอนจบดราม่าเฉยว่ะ กำลังจะกลับไปหาลูกแต่ว่าโดนฆ่าตายโดนฆ่าทิ้งกันไปอย่างนั้นนะซึ่งเอาเข้าจริงแล้วเรื่องราวของฮานะฟูดาผมก็เคยทำคลิปวิเคราะห์กันไว้นานแล้วพอสมควรเหมือนกันครับก็นั่นแหละครับผมไอสิ่งที่ผมวิเคราะห์ไปเนี่ยก็จะสอดคล้องแล้วก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับที่อาจารย์โอดาเฉลยมาอย่างเป็นทางการนี้นั่นแหละครับซึ่งถ้าใครอยากจะย้อนดูความแม่นยำในการวิเคราะห์ของผมนะผมไปย้อนดูคลิปก่อนนี้ได้นะขออวยตัวเองนิดนึงนะผมแต่นี่ก็ต้องบอกว่าไอการที่เราวิเคราะห์ถูกนะตอนนั้นผมว่าก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าเซอร์ไพรส์อยู่ดีเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันก็เดาไม่ยากนะแล้วก็คิดว่าน่าจะมีหลายคนเหมือนกันนะที่เดาเหมือนผมตั้งแต่ตอนนั้นนะอ่ะก็ลองไปย้อนดูกันได้นะคอมเมนต์ต่อมาครับผมเกี่ยวกับยูทัศกัปตันคิดครับมีคนถามครับว่าสำเนาโลโพเนกีฟของกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมไอ้เจ้ายูทัศกัปตันคิดเนี่ยมีได้ยังไงอาจารย์วดาบอกครับว่ายูทัศกัปตันคิดนั้นเคยโจมตีเรือลำหนึ่งของบิ๊กมัมแล้วก็สามารถเอาชนะแม่ทัพของบิ๊กมัมชาลอตสแน็คลงได้และเจ้ายุทธัสกัปตันคิดเนี่ยก็ทำการขโมยสำเนาโกลโพเนกีฟในเรือลำนั้นมาได้นั่นเองซึ่งก็เป็นการตอบที่ชวนเอ๊ะนิดนึงนะครับผมไม่รู้ว่าแถหรือเปล่านะเพราะว่า กับสำเนาโรดโปรตุเกสนี่แม่งแบบเป็นของที่สำคัญแล้วก็ล้ำค่ามากนะผมแต่แม่งดันแบบคัดลอกสำเนาโรดโปรตุเกสแล้วก็ไปเก็บไว้ในเรือนี่นะ <laughs> ไปเก็บไว้ในเรือแล้วก็ให้คนอื่นมาโจมตีแล้วก็มาชิงไปนี่นะก็เรียกว่าแปลกๆนิดนึงครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผมเนื้อเรื่องเขาเฉลยมาแบบนี้ก็ยืนยันกันไปตามนี้แล้วกันนะคำถามต่อมาครับเป็นคำถามเกี่ยวกับลูฟี่บ้างครับก็เนื่องด้วยในภาคเอ็กเฮดเนี่ยทางด้านดรเวก้าพังเนี่ยมันมีร่างโคลนร่างเทียมของตัวเอง6ร่างใช่ไหมครับก็เลยมีคนเขียนจดหมายไปถามอาจารย์โอดะนะครับว่าแล้วถ้าเป็นกรณีของลูฟี่ล่ะถ้าลูฟี่มีร่างโคลนมีร่างเทียมเป็นของตัวเอง6ร่างเนี่ยร่างโคลนหรือร่างเทียมของลูฟี่นั้นจะมีลักษณะเป็นยังไงครับอาจารย์โอดะก็วาดมานะครับว่าร่างโคลนของลูฟี่เนี่ยจะประกอบด้วยร่างยอร์ก5ร่างแล้วก็ร่างแอตลาส1ร่างครับเดี๋ยวก่อนนะลูฟี่กู <laughs> ลูฟี่กูแบบว่าไม่มีความคิดธรรมะนะครับไม่มีความคิดสร้างสรรค์อะไรเลยหรือยังไงครับผมแม่งเล่นมีร่างยอร์กไป5ร่างอ่ะ <laughs> แล้วร่างยอร์กคือร่างอะไรครับผมร่างโลภมากนะครับลูฟี่นี่คือมึงจะโลภอะไรกันเบอร์นั้นนะ <laughs> แม่งและอีกร่างหนึ่งก็ไม่ใช่ว่าดีเด่นอะไรมากมายครับผมร่างแอตลาสนะเป็นร่างที่แบบว่าจะมีความแบบโกรธเกรี้ยวชอบทำลายล้างอะไรประมาณนั้นนะ น่าจะตอบเอาฮาซะมากกว่านะสำหรับอันนี้นะอีกหนึ่งคำถามครับมีคนถามครับว่าถ้าอาลองรู้ว่าจินเบไปเข้าร่วมกลุ่มหมวกฟางเนี่ยเจ้าอาลองนั้นจะมีท่าทียังไงและนี่ก็คือใบหน้าท่าทีของอาลองครับเรียกได้ว่าทำหน้าขยะแขยงกันแบบสุดๆนะ <laughs> ถ้ายังจำกันได้ครับผมอาลองเนี่ยก็เป็นศัตรูตัวแรกๆของลูฟี่เหมือนกันครับเจ้านี่ก็เรียกว่ามีความโกรธเคียดแค้นในตัวลูฟี่อยู่แล้วครับแต่ถ้าพูดถึงจินเบนะอาลองเคยอยู่กลุ่มเดียวกับจินเบก็จริงอยู่มีความสนิทสนมกันก็จริงอยู่ครับแต่ในขณะเดียวกันทั้งจินเบและอาลองก็ทะเลาะกันบ่อยมีการต่อยตีกันบ่อยเหมือนกันนะ <laughs> คือสนิทกันแต่ก็ไม่ถูกกันไปในตัวนะครับใบหน้าของอาลองก็เลยออกมาสภาพดีนะครับอารมณ์ประมาณว่าขยะแขยงแม่งทั้งลูฟี่ทั้งจินเบอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> แม่งอาลองกูนะขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ